ปิ้ง ปิ้ง อุ้ยเออพอแล้วล่ะรอบนี้ปิ้ง อุ้ยตายแล้ว
สองสาม
สอง สอง อ้าวแล้วอีกสองอันน่ะช่อค้ามาวางระเบิดเลยครับสีม่วงได้สองอันเลยอ่ะมันก็เลยแบบโอ้โห
มาค่ะจับหรือเปล่า
ระเบิดสุดๆครับ
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.
เอาละทุกคน วันนี้เราจะชวนทุกคนดำดิ่งไปใต้ทะเลลึก
เจอนะ
เอ้ยเจอนางเงือกเจอนางเงือก เฮ้ยนี่มันนางเงือกตัวจริงๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะดำลงไปใต้ทะเล ไปทำอะไรกัน ดำลงไปใต้ทะเลไปทำอะไรกันนางเงือกเราจะไประเบิดน้ำใต้ทะเลกัน
สวัสดี
เราจะไปวางระเบิดใต้ทะเลกันเฮ้ยใต้ทะเลมีอะไรอ่ะฮัลโหลนางเงือก ดำน้ำไปวางระเบิดกันนะพร้อมแล้วไหมทุกคนโอเคมั่วหมดแล้วคุณผู้ชม มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งมาดำน้ำเราเทมั่วหมดแล้วนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวไม่เอามา
จะ
เอาอะเราทำการทดลอง
จะ
ที่เป็นการวางระเบิดโอ๊ยเจ็บลุงเจ็บโดนงามโดนมาขั้นแรกนะของการที่เราจะ
และก็คือ
นางเงือกกระโดดได้ด้วยเหรอลูก เอาน้ำมาใส่ไว้ในแก้วนะ
น้ำมันน้ำทะเล นะคะ
นั่นน้ำทะเลเหรอเดี๋ยวพวกเราใส่ไว้นะประมาณนึงนะแล้วก็ใส่น้ำมันก่อนที่เราจะไปวางระเบิดใต้ทะเลเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมใส่น้ำมันลงไปแว
ไม่งั้นนั่งบนน้ำ
โอเคเอาอีกแว เราต้องมี sound effect ส่วนตัว
แน่
แว เอาอีกอืม กี่สีเดี๋ยวอ่ากี่ถ้วยก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่สีนะเงือกจ๋าเงือกโอเคไหมเงือก เงือกยังอยู่ดีไหมจ๊ะน้องเงือก
ต้องเอาน้ำช่วย
ต้องน้ำช่วยชอบค่ะพอแล้ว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 ไปอันนั้นเยอะมากเลยครับต่อไป
ก็คือ
เราจะใส่เฮ้ยอย่าเพิ่งเราจะใส่สีลงไป
ว่ายน้
จากประสบการณ์สีผสมอาหารใส่นิดเดียวพอสีมันจะเข้มเกินเราจะใส่นิดเดียวเท่านั้นชอบค่ะเยอะเลยครับ ปิ้ง ปิ้ง อุ้ยเออพอแล้วล่ะรอบนี้เดี๋ยวดูซิสีเขียวมันจะเยอะขนาดไหนกดปิ้งหน่อยเร็วนางเงือกจ๋า
ำมา สิบไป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 
เอ้า แล้วชอบคาฟุตไปไหนปิ้ง
เร็ว
อุ้ยตายแล้ว
ตายแล้วขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
มันกระเด็น พลังนางเงือกแรงมากเลยค่ะมันกระเด็นไปนู่นเลยค่ะนางเงือกขา
ก็มัน
โอ้ยชอบคำนั่ง เฮ้ เอาอีกแล้วจะใส่สีผสมอาหารแบบนี้ไม่ได้ เลยครับ
อาบาคาดาบาซิมซาลาดิน
ปุ้ง ว้าว
นี่ไงคะเห็นไหมคะสีนี้สีโปรดมัน
ปึ๊บ พอแล้วสีผลนางเงือกเลยเหรอ
อาบาคาดาบาซิมซาลาดิม
โอเค
ให้มันมีฟอง
แป๊บนึงปล่อยมันก่อนนะ
โต นี่ไงคะ
ปุ้ง
เออ
โอเค เรียบร้อยครบทุกอันแล้ว
นางเงือกแค่นี้ไม่ได้เก่ง
ทุกคนพร้อมจะวางระเบิดใต้น้ำแล้วหรือยัง
ไปได้น้ำ
ใครพร้อมจะลงไปใต้น้ำกับมาม่าแล้วบ้างยกมือขึ้น
เย้
เย้ ไม่ลงใต้น้ำลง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 ใต้น้ำกำลังจะวางระเบิดใต้น้ำ เอาหัวเชื้อระเบิดไป
มานะ
ช่องแห่ อ่ะถือคนละสองอันนะคะอย่าเพิ่งหย่อนลงไปนะคะรอหมาม่าก่อนนะคะสีเหลืองสีม่วง
ใครอยากจะได้สีไหน
หนึ่ง
สองสาม
สอง สอง
โอ้
ช่อแฮลุยเลยช่อแฮวางระเบิดยัง อ้าวแล้วอีกสองอันน่ะช่อแฮมาวางระเบิดเลยครับนี่ครับอุ๊ยสวยมากสวยมาก
ไม่ใช่น้องเอามาสองอัน
อ้าวน้องหยอดสองอันเลยถึงว่ามันพุ่งปรุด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 เลยอ่ะสีม่วงได้สองอันเลยอ่ะมันก็เลยแบบโอ้โห
มาค่ะจับได้เปล่า
ระเบิดสุดๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่อคำรอช่อแฮก่อนนะช่อแฮเลือกเลย
ขอให้เป็นสีมินิมินิหมานิมูขอดขอดดานิโนโฮลาฮิลิเอโน
อ่ะใส่อย่าซ้ำกันอ่ะงั้นช่อคำใส่นี่งั้นช่อคำใส่นี่โอเคกลับมานั่งดูฝั่งนี้กลับมานั่งดูฝั่งนี้
มานี้ไม่เหมือนโค้กเลยมันเป็นสีอะไรอ่ะ
โอ้ มันเปลี่ยนสีเหรอคะ
มาก็
ช่อคำมานั่งฝั่งนี้ครับช่อคำมานั่งฝั่งนี้ครับ
ก็ มาก็
มาดูเร็วสวยมากเลยเด็กๆสวยมากเลยอ่ะ
นางเงือกกลายเป็นนางเงือก
ดูสิว้า
ก็ ก็
วอ่าสวยไหมล่ะทุกคนเห็นไหม ปฏิบัติการวางระเบิดใต้น้ำหมุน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 ของเราสำเร็จแล้วหมุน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  เยี่ยมมากแผนการของเราสำเร็จแล้วฮูเร่เร็วทำอย่างนี้เร็วฮูเร่ทำเป็นไหมเอามือมาทับทับตีตีกันทำเป็นไหมแล้วหนึ่งสองสามเฮ้ เฮ้ยนางเงือกเอานางเงือกเอาหางมาทำไมเดี๋ยวหางเลอะ
เอ้ย
เร่ โอเคสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ค่ะ
ได้มายกแค่ให้เขาเห็นด้วย
ว้ายเจ้าค่ะเรามองอ่ะเอาหรออยากให้ทุกคนเห็นตัวแฮว่าแฮเป็นนางเงือก นางเงือก โอเคไปเลยทุกคนไปล้างมือค่ะทุกคนไปล้างมือ เกือบตกโต๊ะ
Please subscribe and press the bell icon.